เกมมันเลยมันอยู่ไหน
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
เด็กนี่ต้องโดนอะไรนะไอคนนั้นน่ะฮะไอคนเนี้ยโดนอะไร ไปไหนฮะไอหนุ่มไปไหน
มันกระทืบ
ไปไหน ฮะไปไหนเอาเน็ตกากเลยเด็กเล็กว่าเน็ตกาก
ขอเวลาปาร์ตี้ก็
เน็ตกากของมึงอะ <laughs> เน็ตกากเออ
โอ้โห
เฮ้ยไปไหน
ทารุณกรรมโหดร้าย
ไป
เงินที่สอนให้รู้ว่าอายุแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไหน แม่งปาหินไอ้ฟิกเอ้ยชิบหายแล้วมันอยู่
จะปาเลย
ปา หินใส่กูเหรอฮะตอนแรกอะแล้วมึงก็ตัวเล็กเหรอฮะ
ไม่ไง
<laughs> เฮ้ยกูซ้ำศพซ้ำศพ
นี่ไง
ใครคนไหน
ไม่นี่เนี่ยมันปลาใส่มึงไง
ใครคนไหน
เนี่ยไม่มีชื่อเนี่ยไอเดียเดี๋ยวตรงเนี้ย
ไหน ไอ้ไม่มีชื่อเหรอฮะไม่มีชื่อมึงอะฮะ มึงตายซะมึงอะ
เออ
<laughs> ตายอ่ะกูซ้ำศพอ่ะเอา เอ้ยอีกรอบหนึ่ง <laughs> กูอะไรอย่างชอบ
ไอ้
ไอ้กูจำหลังมันได้ไอ้เหี้ยนี่จะวิ่งไปไหนฮะ วิ่งหนีกูได้เหรอวิ่งหนีกูได้เหรอฮะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วลอยข้ามแบบเลยข้ามแบบ
เอา เหี้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ลอยไปนู่น
<laughs>
ตอนเนี้ยพี่คลองเซิร์ฟอยู่นะไอ้น้องใครหาเรื่องกูกับเพื่อนกูนี่มึงระเบิดอะบอกเลย
พี่พี่ขาใหญ่
กูจะปาจนกว่ามึงจะออกเกมไอ้เหี้ย ไอ้ที่มันมีขนมปังอยู่ข้างหลังผมจำได้เว้ยตรงเนี้ย
หรือเปล่ากินบ้าหรือเปล่า
นี่ไงไม่กูเจอแล้วนี่มันวิ่งอยู่เนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ย
เออจิ๋วว่า
เฮ้ยไปไหนไอเด็กเลโก้ ไปไหนละจ๊ะฮะ
ไอ้เหี้ยช่วยเหี้ย
ไปไหนไอ้สัตว์ฮะไปไหน
อัดช็อตอัดช็อตที่ไม่ลง
เอาไปลงช็อตไอ้เหี้ย
ฮะ
เออลงช็อต
ฮะ ไปไหนไอ้เหี้ยฮะมึงอยู่ใต้บ้านมึงปลอดภัยเหรอมึงคิดว่าปลอดภัยปะ มานี่ดิ มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านในบ้านเหรอ <laughs> ระเบิดไปซะมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะสำลักข้าวไอ้เหี้ย
ฮะไปไหนฮะอ่อนเลยเอาตัวอ่อนเลยฮะตัวอ่อน เออ
มึงดูมีความสุขมากไอ้เหี้ย
เอ้ยทำอะไรไอ้หนุ่มฮะ ทำอะไรเหรอ เอาไปปลาไอ้เชี่ยปลาไม่โดน <laughs> เชี่ยปลาไม่โดน ไปไหนฮะมึงอ่ะ มึงก็ตัวเล็กมึงแจ๋วขนาดนั้นเลยเหรอฮะ คิดว่ามึงเจ๋งเหรอวะฮะ ฮะคิดว่ามึงเจ๋งเหรอฮะ เชี่ยนอนอย่างนั้นก็เสร็จกูอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูอยู่ของกูดีๆ
ไอ้คนแรกแม่งออกไปละมั้งไอ้เหี้ย
กูอยู่ของกูดีๆแม่งปาหินใส่หัวกูมึงไปไหนฮะ เล็กไปไหน กูเนี่ย
ผมเกินแล้ว
กูเนี่ยไม่
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง
ไอ้เชี่ยมันติดใครก็ไม่รู้อะปาแม่งเลยสองคนเนี่ย เออ มึงอันนี้คือข้อหามึงอยู่ใกล้ ศัตรูกูแค่นั้นแหละ <laughs> ขอโทษแล้วกัน เฮ้ยมันอยู่ในบ้านว่ะไอ้เชี่ยมันแอบอยู่ในบ้านแล้วเด็กเลโก้อะมาไปไหน
แต่ส่งนักฟิกเข้าไปหน่วย หน่วยซิล
ไอ้ฟิกหน่วยไล่มันออกจากบ้านดิ
คือ
ตำแหน่งอะไร
เออไปไหน
หน่วยซิล
เออมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ว <laughs> เราเปิด อะไร
นี่ไงข้างหลังมึงทำคอนเทนต์บูลลี่
เฮ้ย มันแบบว่ามันอยู่ใต้กางเกงกูมันมาดมตูดกูแล้วเว้ยตอนเนี้ย มึงยอมแพ้ยังฮะ มึงยอมแพ้ยัง
ไปไล่มันออกมา
เฮ้ยฟิกปาใส่กูดิปาใส่กูตรงเท้าอะ ไปตรงข้างหน้าปาใส่เท้ามันจะได้ปะ เอ้า
ไม่ได้เอาเลย
<laughs> ได้ว่ะได้ เสร็จก
เอาเลยู ตะเล็กเล็กใหญ่ ตะเกียตะเกียตะ
กล้วยเป็นโทเจีย
ใน กล้วยอยู่ไหนวะไอ้กล้วยอยู่ไหนโทจิเหรอไหนโท
ก็เนี่ยใต้ตีนเนี่ย
เออ
จิ
อ๋อ
ใช่ <laughs> ไอ้กล้วยทำอะไรวะ มันจะทำอะไร มายืนทำไมวะ
เราแค่อยากจะดูเหรอ
ที่มามองกูทำไมอ่ะ
ไม่เปิดไมค์อะ
ปลาใส่กูดิปลาใส่กูปลาใส่กูดิกล้วยปลาใส่กู
เอ้ยปลา มากินมากิน ปลาเลยคิดปลาเลย
เดี๋ยวดิปลาเร็วไอ้กล้วย คือจะได้แบบมีข้ออ้าง
มันปลาเป็นเปล่ามันเพิ่งมาเล่นเปล่าไอ้กล้วยมันปลาเป็นอ่ะ
บอกพิมพ์บอกเนี่ยกด E ปลาใส่มันอะไรเงี้ย เร็วๆ
กินปลาใส่ได้
จะได้มีข้ออ้างว่าทำไมผมถึงฆ่าเพื่อนอะไรเงี้ย
เอ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเอ้ย อะไรของคุณ
เอ้ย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 
ฮะ อะไรของคุณ <laughs> หลับเลย
โอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหมือนคอมซอริตี้
เฮ้ยยังไม่ตาย
เอาไอ้เหี้ยกล้วยไปด้วย <laughs> เอากล้วยไปไหนกล้วยไปไหน
เหี้ยตาย
เชี่ยอะไรกล้วย <laughs> ไอ้เหี้ยพินไปโดน
ไอ้เหี้ยชั่วร้ายสุด
ไอ้กล้วยทำอะไรไอ้กล้วยมันเลือดเต็มอย่างวะดูให้หน่อย้
โอ ยแหลกเลยเฮียดึงใกล้ๆที่กูแหลก
ไอ้ มันปลาใส่กูมันปลาใส่กูฮะอะไรไอ้กล้วยอะไรของคุณครับคุณกล้วย เฮ
ติดต้น้ไม้อะ
ย มันซิกแซกว่ะมันซิกแซกว่ะฟิกลุมมันดิ เฮ้ยมันอยู่ฟิกลุม
ไม่ปาไม่โดน
ระวังจะไม่มีที่อยู่นะครับคุณกล้วย คุณกล้วย ระวังจะไม่มีที่อยู่นะครับ ไอ้กล้วยไปไหนแล้ววะไอ้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ เฮ้ยมันหลบมันหลบไอ้เหี้ยหลบ กูทำลายทิ้งเลยละกัน
ไม่กูปาไม่โดนเลย ปาไม่โดนเลยเฮีย
ไอ้กล้วยทำอะไร เอ้าสวัสดีโฟสนใจก้อนอิฐเปล่า โฟสนใจก้อนอิฐเปล่า
หมาอะไร
โฟสนใจก้อนอิฐเปล่าโฟ ตอนนี้คนมันอยู่เยอะจังวะเฮียกูอยากปาเล่นชิบหายเลยมันคันไม้คันมือ เฮ้ยชอบไอ้ลูกชิ้นปลาตอนนี้ เนี่ยไอ้อุงมึงอะฟิก ไข่มันแตกเลยนะ ไอ้กล้วยบอกกูไม่ได้ทำเฮียอะไรเฮียจะฆ่ากูอีกแล้ว
เย้ย
อุ้ยมันพิมพ์อะไรมันพิมพ์อะไร
เฮ้ยนูบอ่ะพิมพ์นูบ
ไอ้กล้วยพิมพ์ดูมาพิมพ์ดูมาฮะ ไอ้เหี้ยนี่พิมพ์ดู ไหนวะ
เอ้ยคิดมันต้องกินที่ตัวใหญ่กว่านี้เว้ยมันจะได้เก่งขึ้นมาให้มันใหญ่กว่าเดิม
เชียอะไรกล้วย เชียอะไร นูเชียอะไร มันเพิ่ม damage ไงเฮ้ยกล้วยทำอะไรกล้วยวิ่งมาทำไม คุณกล้วยวิ่งมาทำไม เอ้ยมันเติมจริงเลยมันเติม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 ไอ้เหี้ยนี่มันเติม
เฮ้ยมันเติมจริงด้วย เฮ้ยเหี้ยมันเก่งกว่ามึงอีกไอ้
นี่อะไรสัตว์เติมเหรอมึงอ่ะฮะ เติมเหรอ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยไททันสู้กันนี่
ไอ้เหี้ยยังกันไอ้สัตว์
ไอ้ ไอ้ มันหลอกกู เอ้ยโอ้เด้งเลยเฮ้ยเฮ้ยหลบ
ไซส์มันเยอะกว่าพี่เลยแหละ 13,000
ใช่ใช่ไซ
เออ 1,500
ไปเจอกับกู
เออกูว่าไปเติมล้านหนึ่ง
1,500
เชียอะไรเชียอะไรกล้วย
แต่ของมึงแรงกว่าทีเดียว
มึงเติมเออ เติมเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เติม
ให้สองทีไอ้กล้วยตายเลย
ไอ้ไปไหนไอ้กล้วย
ไอ้เอ้ย โอ
ไปไหน
้
เติมกี่บาทเติมกี่บาท
เติมไป400มั้ง
400 400หายไป
ไอ้เหี้ยอยาก
400 บาทเหรอ
ที่เราหาอะไรโง่อย่างเงี้ย
400 400 400ยูโรบอก
ใช่เหรอ
เอาดีอะไรรู้มั้ย
ใช่ใช่แค่นั้นแหละ
เฮ้ยเบียร์ไอ้
เฮ้ยคิด
กล้วยอยู่ต่างประเทศไม่นะ
ไม่กล้วยมีดีแค่เติมเหรอครับกล้วย
โอ้โหเย้ยเมีย
มีดีแค่เติมเหรอครับ
เบีย
ไหนเติมแบบ
บอเพมโนสกิลไอ้สัตว์
เกียร์บ้างวะ
เอ้ยได้เวลาแล้ว
กูไม่ตั้งใจเพื่อน กูไม่ตั้งใจเพื่อนมัน
ใครคือที่หนึ่งของยิมนี่
แย่ละแย่ละเลย
เฮ้ยกล้วยมันเติมมันโตเร็วกว่ากูอีกไอ้กล้วยอะ
นะไปข้ามมันไปข้ามก่อน
มันอยู่ใต้นั่นน่ะตรงนั้นแหละเออที่มึงหันหน้าไปอ่ะ
นี่ไง กู ไอ้ลิงอยู่ ไหนวะ
ปาใส่ไปเลยให้มันระเบิดไปเลยจะไม่ต้องมีที่ซ่อนเว้ย เออนั่นแหละ
ด้วยกูปาหน่อยดิ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่ากูเป็นพันธมิตรกับมึง
เอา ไอ้จัด
ไม่เข้าใจ
มึงอยากเป็นขี้อ่ะมึงเป็นที่อะไร
เฮ้ย
พี่อยาก
โอ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยมันอยู่เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังกู
เอ้ย ไอ้คิดมึงเอาไงวะ
อะไรเนี่ย
ไอ้
เฮีย
มันจะหนี
ลัทธิเขา
หาส่วนร่วมเหรอไอ้สัตว์เพื่อนกู ไหน ไอ้เหี้ยมันอากาศจังว่าเกมเหี้ยน่ะแม่ง
มึงก็เล็งดีๆดิเล็งดีๆมันมีจุดอยู่
เอ้ยกู มันไม่ได้กากเว้ยกล้วยมันไม่ได้ปลากากมึงเล่น
มึงกากไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ปลายากเลยด้วย
มันมองหน้ากูแล้ว
เฮ้ยโดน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 เมื่อกี้โดน
ใช่ดิมึงเก่งใช่ไหมไอ้สัตว์กูนี่
ไปเติมนี่เติม
มอง FF มอง FF ไปเลยอ่ะเหี้ยปลาใส่กูเหรอปลาใส่กูเหรอ
เจ๊กล้วย ที่มึงปลาไม่โดนไอ้เป็นเพราะว่ามึงยังเติมไม่พอนะ
ต้องเติมเยอะกว่านี้หรือเปล่าต้องเติมเยอะ
ดู
เออเยอะนี่
กว่านี้
นี่เหรอ
ไงอ่ะ เหี้ยใช่เหรอวะเพื่อน
เฮ้ยลองดูอาจจะ
เออดูดิ
เฮ้ยโดนโดน
ดูว่า
ดูดิดูดิ
โดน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 มันนอนอย่างไงมันโดนนะ
ไม่จบแล้วอ้าว
ไอเอ
เฮ้ยกล้วยทำไมมึงปา
มึงขยับไปดิ
อ
ไม่โดนอะ
ไม่โดน
โดน มึงโดนก
ตาย
ู โดนกูห้าวเลยสัตว์ปลาใส่กูให้มึงโดนดู
ไอ้เหี้ยนี่บุรี
ห้าวอีกไอ้เหี้ย
มึงบอกเขาห้าวแล้วมึงคือมึงไปเปิดเขาก่อนแล้วบอกเขาห้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ย
ร้องร้อง ดูกูนะดูกูนะ
กูดูอยู่ ทำไมไอ้เหี้ยนี่จะเติมอ่ะไอ้เหี้ยนี่เติมอ่ะ
เว้ย no อะไรคือ no
มันพิมพ์อะไรอ่ะ
ไอ้กล้วยมันพิมพ์เหี้ยอะไร no
หนู ดู เฮ้ยมันหน้าแซดมาเลยอ่ะใครอ่ะไอ้กุ้งอุ๋งอ่ะ
เอ้ย
ไอ้อุ๋งอุ๋ง
กู
มันหน้าแซดมา
แม่งซึมแบบแม่งแบบไอ้เหี้ยมาเปิดกูก่อนแล้วก็มาด่ากู
หนู หนู เห็นข้างล่างว่าผู้หญิงข้างล่างว่าเห็นผู้หญิงข้างล่างว่ากล้วย
ไอ้ เหี้ยกล้วยนี่คือ
อ่ะ
ทุบมันดิทุบมันดิ
เหี้ยแล้วเหี้ยอีกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะทำจริงไอ้เหี้ย AKRU อะใครวะ
ก็ไอ้ผู้หญิงที่ไอ้กล้วยไปปาใส่มัน
อ่ะ
ไอ้ผู้หญิงคนนี้ไอ้ผู้หญิงคนนั้นอยู่ไหน
ไหนวะ
ไม่รู้ไม่เห็น
ทำไมวะมึง
เนี่ยมึงเห็นปะไอ้
ไม่เห็น
ทำไมอ่ะมึง
เหลือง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 เนี่ยข้างล่างเนี่ยไอ้อาลี
ไหนวะ ไอ้นั่นเหรอ
อันนี้เนี่ยที่กูมองอยู่เนี่ย
ไหนวะ
เห็นรูข้างล่างน่ะเห็นรูเหลืองๆปะ
ข้างหน้ากูเนี่ย
เออนั่นแหละ
เล่นอยู่ดีทำเพื่อหนึ่งหนึ่งอะไรวะเปล่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งระเบิดไปเลยเหี้ย
ร้องเลย
เกมนี้มันแบบ
ไอ้กล้วยมึงมีคนปาใส่มึงมีคนปาใส่มึงไอ้แมวน้ำปาใส่มึง
เฮ้ยใครวะใครวะ
ไอ้แมวน้ำข้างหน้ามึงอ่ะ
เฮ้ยมึงเปล่า เฮ้ยไอ้แม่น้ำมึง หมายนี่ดิ
เฮ้ย ไกลเกินไกลเกินปาไม่ได้
โอ้ยอย่าทำอุ๋ง
ไกลเกินปาไม่ได้ไกลเกิน
ห้าวเหรอห้าวเหรอ
เออแต่นั้นโอ้ยไกลเกินไป
เฮียไปไหนวะที่แม่น้ำ
เอ้ยอย่าทำอุ๋งเลยเสือ
เหมือนแบบไอ้เหี้ยเหมือนแบบอะไรวะมดปลาหินใส่ไททันไอ้เหี้ย
ไอ้
ไปไหน
หายไปไหนวะ
โอ้ยหายไปเลยอ่ะ
ไปไหนเฮียแม่น้ำ
ไอ้หายไปเลย
พันเลยถึงพันเลย
กูไม่เข้าใจว่ามันเป็นเกม PVP ด้วยมันต้องมีมารยาทด้วยเหรอวะ
อ้าวอย่าหลับเลยหลับเลยยังใครปาใส่มันวะ
ไอ้เหี้ยป่าที่อะไร
เด็กเลโก้หามารยาทในเกม PVP ไอ้เหี้ย เลโก้เกมสอนมารยาทเออ
กู